ประวัติพระอาจารย์บุญทัน ฐิตสีโล พระอาจารย์บุญทัน ฐิตสีโล นามเดิม บุญทันชาเพ็ง เกิดที่บ้านหนองสะ ตำบลวังใหญ่ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บิดาชื่อสำลี มารดาชื่อปิ่น มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสองคน เมื่อท่านอายุได้เจ็ดขวบ มารดาได้เสียชีวิตลง บิดาจึงแต่งงานใหม่ และมีบุตรธิดากับภรรยาใหม่จำนวนเจ็ดคน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดบ้านหนองสะ สามพรรษา และลาสิกขามาช่วยบิดามารดาทำงาน จนอายุครบบวช คือ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ จึงเข้ารับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ ณ วัดเพชรวราราม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีพระครูประสาทพุทธปริตรเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์บุญเวียง ปิยวาโร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่า ฐิตสีโล ซึ่งตรงกับวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม หลังอุปสมบท ได้ไปอยู่จำพรรษากับหลวงพ่อเพ็ง พุทธธัมโม ที่วัดเขาเจริญธรรม เป็นเวลาสองพรรษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า อยู่จำพรรษาที่วัดป่าบ้านตาด น้อมรับอุบายภาวนาจากหลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน สามพรรษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จำพรรษาใต้ร่มบารมีธรรมของหลวงปู่ล่า เขมปัตโต ที่วัดภูจ้อก้อใหญ่ และภูจ้อก้อน้อย รวมห้าพรรษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กลับมาจำพรรษาที่วัดเขาเจริญธรรม ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ฝ่ายวิปัสสนาในตำแหน่งพระครูปัญญาวราจารย์ และดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเขาเจริญธรรม จวบจนกระทั่งปัจจุบันนี้ โอวาทธรรม หลวงปู่บุญทัน ฐิตสีโล วัดเขาเจริญธรรม อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ทานก็ไม่ยอมให้ ศีลก็ไม่รักษา ภาวนาก็ไม่เอา ก็มีแต่ทุกข์กับทุกข์ละ เพราะไม่มีบุญ อย่าลืมนะ ลมออกไป ไม่เข้ามา ก็เรียกว่าคนตายแล้ว ในเมื่อยังมีลมหายใจ ก็ควรรีบเร่ง สร้างแต่คุณงามความดีเข้าไว้ ถ้าไม่เปลี่ยนจากทรัพย์ภายนอก เป็นทรัพย์ภายใน ตายไปก็ไปมือเปล่าละ ตายไว ตายช้า ตายเหมือนกันทุกคน มีร้อยล้าน พันล้าน ตายไปบาทเดียว ก็เอาไปไม่ได้นะ ถ้าไม่เปลี่ยนจากทรัพย์ภายนอก เป็นทรัพย์ภายใน คนเราเกิดมาตามกรรม พวกเราทุกคนนี่เป็นคนมีบุญเด้ ถึงได้เกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ รู้จักดี รู้จักชั่ว รู้จักหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พวกเรานี่โชคดีแค่ไหนแล้ว ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ และยังได้พบพระพุทธศาสนาอีก พระพุทธเจ้าท่านวางหลักธรรมคำสอน ให้พวกมนุษย์ได้ปฏิบัติตาม ถ้าผู้ที่ให้ทาน รักษาศีล ภาวนา เส้นทางนี้ ก็จะไปสวรรค์ พรหมโลก ไปเป็นมนุษย์สมบัติ ไม่ต้องไปลงที่ต่ำ แต่ถ้าพวกที่ทำความชั่วนี่ ต้องได้ไปเกิดเป็น หมู หมา กา ไก่ เป็นเปรต เป็นสัตว์นรก เป็นอสุรกาย ได้รับทุกขเวทนา ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่เสมอๆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ แค่นี้ก็ประเสริฐสุดแล้ว ให้มีพุทโธในใจเราตลอด พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ถ้าเรามีพุทโธในหัวใจเราตลอด เราก็สามารถจะเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานได้เหมือนกัน ธรรมกับกิเลสมันเดินสวนทางกันเสมอ อันไหนถูกธรรมก็ไม่ถูกกิเลส อันไหนถูกกิเลส ก็ไม่ถูกธรรม จะดีได้ ต้องรู้จักสอนใจเจ้าของให้รู้จักธรรม กรรมใครกรรมมัน ตายไว ตายช้า ตายเหมือนกันหมดนั่นแหละ ถึงเวลาก็ต้องได้จากไปทุกคน หนีไม่พ้นความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย สักคนแหละ หลวงปู่จึงสอนไม่ให้ประมาทในการใช้ชีวิต ถ้าลมออกแล้ว ไม่เข้ามา ก็เรียกว่าคนตายแล้ว ไม่ว่าเด็กเล็ก หนุ่มสาว เฒ่าแก่ ตายได้หมด พอตายแล้วก็หมดโอกาส ทำคุณงามความดี จะมานั่งสมาธิก็ไม่ได้ ทำบุญ ทำทานกับเขา ก็ไม่ได้ ได้แต่คอยโมทนา เอาส่วนบุญ ส่วนกุศล ของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง คือเมืองมนุษย์ เป็นมนุษย์นี่ สร้างเอาได้ จะไปนรกก็ได้ จะไปสวรรค์ก็ได้ ไปพรหมโลกก็ได้ ได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ รู้จักหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ ละเว้นความชั่ว สร้างความดี อบรมจิตใจ ให้อยู่ในศีล ในธรรม จะได้สร้างคุณงามความดี ไปเรื่อยๆ ไปพบไหน ก็จะมีแต่ดี มีแต่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ คนมีบุญ มีทาน มีศีล มีภาวนา ตกที่ไหนก็ดี เลือกทำเอาเด้อ คุณงามความดี ของใครของมัน จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว จะนั่งภาวนาได้ ต้องฝืนใจ บังคับร่างกาย ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุท โธ พุท โธ ให้เห็นลมอยู่ตลอด ลมจะละเอียดลง ละเอียดลง ถ้าเห็นพุทโธ ก็เห็นใจของเรานั่นแหละ จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว พาร่างกายไปนั่น ไปนี่ ก็เพราะใจของเรานี่แหละ เราต้องดูใจของเรา สอนใจของเรา ให้อยู่ในกรอบของศีล ของธรรม นี่แหละแล้วจะได้เจอความสุขไปเรื่อยๆ พยายามสอน พยายามฝืน กิเลสกับธรรม มันเดินสวนทางกันเสมอ อันไหนถูกธรรม ก็ไม่ถูกกิเลส อันไหนถูกกิเลส ก็ไม่ถูกธรรม อย่างการมาสร้างความดีเนี่ย มาถือศีลแปด เขาหลับเขานอนกัน เราก็มานั่งภาวนาอยู่ อันนี้กิเลสมันไม่อยากมาหรอก เพราะมันถูกธรรม มันเลยไม่ถูกกิเลส เวลานั่งภาวนา กิเลสมันก็บอกว่า ปวดแข้ง ปวดขา ปวดนั่น ปวดนี่ มันก็จะว่าไป จนเราหลงตามมันละ เราต้องพยายามฝืน ฝืนไปบ่อยๆ แล้วมันก็จะง่าย ถ้าไม่เคยฝืนเลย มันก็ยาก ให้ทำความรู้สึก อยู่กับองค์ภาวนา อดีตที่ผ่านมา ไม่ต้องไปคิด อนาคตที่ยังมาไม่ถึง ก็ไม่ต้องไปปรุงแต่ง ถ้ามีสติแล้วไม่เป็นบ้าหรอก พวกเราทุกคนอยู่กับสัญญา คือความจำได้ ส่วนใหญ่ชอบเอาสัญญามาปรุงมาแต่ง ให้เกิดทุกข์ เกิดสุข ถ้าเรามีสติ ฝึกสติ ให้แก่กล้า คิดถึงพุทโธบ่อยๆ ว่างเมื่อไหร่ก็ พุทโธ ก็จะบังคับสัญญาได้ ทำสติให้อยู่กับปัจจุบันได้ ทำความรู้สึกตัวอยู่ตลอด ถ้ามีสติแล้ว ไม่เป็นบ้าหรอก คนไม่มีสติ คือมีแต่ผู้รู้ ทำอะไรต่างๆนานา ก็เพราะไม่มีสติไตร่ตรอง ผิดหรือถูกก็ไม่รู้ อยากทำอะไรก็ทำ เพราะฉะนั้น ให้เราสอนจิตสอนใจของเรา มีสติอยู่กับพุทโธ สอนจิตสอนใจให้เห็นถึงความเป็นจริง ตราบจนกว่าจะถึงพระนิพพาน คนเราเกิดมาแล้วก็มี ความเจ็บ ความแก่ ความตาย เป็นของของเรา ให้รีบขวนขวาย ทำความดีเข้าไว้ สอนจิตสอนใจของเรานี่แหละ ให้เห็นตามความเป็นจริง จะได้ไม่ต้องทุกข์มาก ตราบใดที่เรายังไม่ไปนิพพาน ก็ต้องไปเกิดอีก วันไหนทำความดี วันนั้นแหละเป็นวันดี แต่ถ้าวันไหนทำความชั่ว ต่อให้ฤกษ์ดีแค่ไหน วันนั้นก็เป็นวันบาปอยู่ดี ดีหรือชั่วให้พิจารณาเลือกทำเอานะ คอยหมั่นตรวจสอบใจของเจ้าไว้นะ เรื่องใจนี่สำคัญมากนะ รักษาใจของตนให้คิดแต่สิ่งดีๆ การกระทำ คำพูด ถึงจะออกมาดี ถ้าคิดชั่วเมื่อไหร่ ให้ใช้พุทโธเด้อ คอยควบคุมมันไว้ คนเรานี่สู้กับกิเลสไม่ค่อยได้นะ กิเลส ความตระหนี่เหนียวแน่นนี่ เหนียวที่สุดเลย ถ้าพิจารณาไม่ลงถึงธรรมเนี่ย ก็กลัวหมด กลัวไม่มีเงินใช้ กลัวไปหมดทุกอย่างแหละ มันเบรกเราไว้ ให้พิจารณานะ อันไหนเป็นทรัพย์ของใจ อันไหนเป็นทรัพย์ของกาย กายเราพอได้กินอยู่ ส่วนทรัพย์ของใจเราก็ต้องเตรียมไว้ หมดลมเมื่อใด จะได้ติดตามเราไป ภพหน้า ชาติหน้า ไม่ต้องกังวล ชีวิตต้องดำเนินต่อไป การพบกัน การพรากจากกัน ล้วนมีเหตุผลของมัน อย่าไปยึดติดในอดีต อย่าไปใฝ่หาอนาคต ให้อยู่กับปัจจุบัน หลักในการภาวนา หลักในการภาวนา อย่าไปคิดถึงเรื่องอดีต อย่าไปคิดถึงเรื่องอนาคต อนาคตยังมาไม่ถึง เรื่องนั้น เรื่องนี้ พยายามตั้งสติ ให้รู้อยู่ที่องค์ภาวนา พยายามให้ทำความรู้สึก อยู่ตลอดเวลา อย่าให้เผลอ คำว่าเผลอนี้ จิตมันไปแล้ว พอไปแล้ว ไปในเรื่องอดีต จนมันกลับมา ถึงจะรู้ก็มี พยายามอย่าให้มันออกไป เอาหลักปัจจุบัน การภาวนาต้องเอาหลักปัจจุบัน ดูใจของเจ้าของใจตัวนี้แหละ ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว คำว่ากายนี้ เป็นของใช้ของใจอีกทีหนึ่ง ฝึกฝนใจดี กายก็ไปในทางดี เพราะเป็นเครื่องมือของใจ ทางที่กิเลสมันจะออกไป ก็คือ ทางหู ทางตา ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ตาไปเห็นรูป รูปที่ชอบ มันก็ติด รูปที่ไม่ชอบ มันก็รังเกียจ เพราะถ้าเรารู้ไม่ทันมัน ก็ตามกิเลสละ เพราะกิเลสมันจะออก ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ใจที่สัมผัส ส่งไปหาใจ ถ้าใจไม่หลง มันก็สบายละ ถ้าใจหลง โอ้ มันก็ทุกข์ พยายามดูใจ ดูใจก่อน ให้เห็นใจ ก็บังคับมันได้ บังคับให้มัน อยู่ในกรอบของศีล กรอบของธรรมได้ ถ้าไม่รู้ใจ ก็บังคับมันไม่ได้ อานิสงส์การสร้างโรงพยาบาล การสร้างโรงพยาบาลก็เสมือนเป็นการสร้างอพาร์ตเมนต์ให้คนเช่า มีรายได้ทุกเดือน การสร้างโรงพยาบาลก็เช่นเดียวกัน เราก็ได้บุญกุศลทุกครั้งที่มีผู้เจ็บป่วยมาเข้ารับการรักษาพยาบาล เป็นการสร้างมหาทานบารมีสุขภาพดีทั่วหน้า โรงพยาบาลบึงสามพัน เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก ขนาด หกสิบ เตียง ก่อตั้งเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนื่องจากปัจจุบันมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น ทำให้ไม่สามารถบริการผู้ป่วยได้เพียงพอ หลวงปู่บุญทัน ฐิตสีโล เจ้าคณะอำเภอบึงสามพัน วงเล็บ ธรรมยุต วัดเขาเจริญธรรม จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงได้มีดำริจัดให้มีการทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้น เพื่อก่อสร้างอาคารผู้ป่วย หก ชั้น หนึ่งร้อยสิบสี่ เตียง ซึ่งต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ หกสิบ ล้านบาท ซึ่งในอาคารผู้ป่วยนี้จะมีชั้นที่ใช้เป็นที่พักรักษาตัวของภิกษุสงฆ์อาพาธอีกด้วย การสร้างโรงพยาบาลมีอานิสงส์มาก เพราะเป็นการบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อีกทั้งยังได้ดูแลอุปถากพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งเปรียบเสมือนกับได้ดูแลอุปถากพระพุทธองค์ อานิสงส์ส่งผลให้เป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญ มีอานิสงส์ไม่รู้จบ ท่านผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมสมทบทุนก่อสร้างอาคารผู้ป่วย หก ชั้น ได้ที่ งานลูกค้าสัมพันธ์ โรงพยาบาลบึงสามพัน หรือโอนเงินเข้าบัญชี ชื่อบัญชี กองทุนผ้าป่ามหากุศล โรงพยาบาลบึงสามพัน ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หรือชื่อบัญชี พระบุญทันชาเพ็ง ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ ที่มา เฟซบุ๊ก ศิษย์วัดเขาเจริญธรรม